เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเสียงดนตรี Sound Teaser ที่ทาง วาย จี เผยออกมาให้ฟังเล็กน้อยวันนี้ เชื่อว่าวันปล่อยเพลงในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ต้องปังจนไม่เป็นอันทำอะไรอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งเซเลน่าโกเมสศิลปินที่ร่วม featuring กับ Blackpink ได้ลงรูปทีเซอร์จากเพลง Ice Cream ซึ่งก็น่าสงสัยว่านี่อาจจะเป็นลุคจาก เอ็ม วี เพลง Ice Cream ก็มีคนคาดเดาไว้ค่ะว่าอาจจะมาแนวสดใสน่ารัก แต่อาจจะเป็นแนวย้อนยุค และมีความคลาสสิกในตัว อันนี้เป็นภาพตัดต่อจากแฟนคลับค่ะ เครดิตในภาพ ตอกย้ำกับทีเซอร์โปสเตอร์ภาพแรกจากจีซู ซึ่งเสื้อของพี่จีซูในโปสเตอร์นั้น เป็นเสื้อไหมพรมลายสีรุ้ง สีสันสดใสมากค่ะ แทบจะรออีกสี่วันไม่ไหวเลย ในวิดีโอทีเซอร์สาวๆบอกว่าพวกเธอดีใจจริงๆ ที่ได้เซเลน่ามาทำสิ่งนี้ร่วมกัน เพราะพวกเราเป็นแฟนตัวยงของคุณมานาน เซเลน่าตอบกลับมาว่าเธอเองก็ตื่นเต้นมาก เธอเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Blackpink และนี่ก็เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเธอ แทบจะอดใจรอไม่ไหว จากการพบกันในงานแฟชั่นวันนั้น สู่การทำเพลงร่วมกันในวันนี้ ต่างคนต่างก็ติดตามผลงานของกันและกัน เซเลน่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับ Blackpink Blackpink เองก็ดีใจและก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะ นับถอยหลังอีก สี่ วันกับ เอ็ม วี เพลง Ice Cream ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สิบเอ็ด นาฬิกา ซึ่งทาง วาย จี ได้บอกว่ามิวสิกวิดีโอเพลง Ice Cream จะทำให้แฟนๆรู้สึกละลายไปกับทั้ง ห้า สาว เหมือนไอศครีม แต่ในเวลาเดียวกันก็จะทำให้พวกคุณตาร้อนเผาได้เหมือนกัน